เดี๋ยววันนี้เราแวะมากินข้าวที่ร้านน้องนุชอาหารทะเลสด นะครับ ก่อนที่จะเข้าที่พักวันนี้เรามา เที่ยวระยองกัน อันนี้กุ้งอะไร
กุ้งลายเสือครับขึ้นมาจาก
อันนี้ปู สดๆเลยครับ
ไม่เชื่อเอานิ้วให้มันบีบดิ
เชื่อแล้วเชื่อ นี่สดๆเลยสดๆ อันนี้ปลาดุกทะเล สดๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวน้าก็แถมหอยให้ตัว
อ๋อโอเค <laughs> ดีดีดี โอ้โห บรรยากาศร้านดีนะ ลมเย็นเลย
ทุกอย่างมันก็จะแบบ
มันเยอะไหม
มันประดังกัน
อันนี้หอยกระโดดนะ
ชวนพี่ทอมหารเหมาอะไรเนี่ย นี่ไม่คุ้มอ่ะมีเป็นหมื่น อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย
อืมอืม อืม
อืม
อืม ดีอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
อืม
แต่ว่า
เห็นไหม
อืม
ใครทำอยู่อะ
อืมใครเข้ามา
ถ่ายได้ไหม
หมอมหยิบอะ
เนี่ย อันนี้เรียกอะไรนะหอยกระโดดนะ
หอยกระโดด
หอยกระโดดนะ
ระวังมันร่วงอ่ะ
กระโดดไปไหน อืม
รสชาติดีป่ะ
อืม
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 กระโดดเลยฮะโอ้โห ใจร้าย
แดดเดียวอีกที่หนึ่ง
อันนี้หมึกแดดเดียว
เจ๋วอ่ะ
ไม่ได้รสชาติ
อืม
ดูได้มีอะไรแปลกๆที่ไม่เคยกิน
ได้ น้ำจิ้มมันไหนวะ
แหม นะ
อืม
มันเหมือนจะแข็ง
ชิมก่อน
ไม่เอา เดี๋ยว
<laughs> เรียบร้อยครับ อร่อยทุกอย่าง หมด
ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
หมดทุกอย่างถามว่าหิวไหมแต่ของเขาอร่อยอร่อย
โอเคครับ เรียบร้อยครับ ร้าน น้องนุชที่แรกสำหรับวันนี้ ตลาดอาหารทะเลสด จุดนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ โรงแรม แม่พิมพ์รีสอร์ท นะตรงข้ามเลย แม่พิมพ์รีสอร์ทอยู่ฝั่งโน้นนี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ขายอาหารทะเลเลย นะยาวยาวมาก นะครับ ยาวไปนู้นเลยนะครับ โอ้โห กล้วยกุ้งแช่บ๊วย
สดใหม่ๆจ้า
ของสดๆกันทั้งนั้นเลย
ปลาหมึกเดี๋ยวผ่าให้ได้เลยนะครับคุณพี่
ตัวใหญ่
มากพี่
มีทุกอย่างเลยครับหอยนางรม
ย่างเลยก็ได้นะครับจะมีค่าย่างโล20 บาทมีน้ำจิ้มหั่นให้พร้อมมีกล่องใส่พร้อม
แบงจัมโบ้
กิโลละ20 บาท ที่ไม่ถึงให้พร้อมทานได้เลย
อ่อนเนี่ยวันนี้ลองของลูก พี่ต๋งระวังไข่นะ ไม่ใช่ แหม
อ๋อไข่ไก่
โอ้ ใจ
ทำไม บอกระวังไข่นะ
แต่ดูเดี๋ยววันนั้นก็เผื่อนั่งกิน
อ๋อใช่
เก็บอ่ะ
มีไข่จริงด้วย วันนี้เราอยู่กันที่ระยองนะครับ บ้านไกวัลนะครับ บ้านไกวัลระยองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านเป็นหลังๆนะครับ วันนี้เรามากันเยอะเลยนะครับ มันมาทั้งหมด4ครอบครัวนะครับ ก็ไปชิวๆกัน เดี๋ยวไปดูวิว บรรยากาศ รอบๆที่นี่กันครับ สำหรับไกวัลนะครับบ้านพักจะเป็นหลังๆนะก็จะมีหลังนี้หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ ตรงนู้นหนึ่งหลัง นี่หลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่ก็จะมี4ห้องนอนนะครับ อันนี้ก็จะหลังแรกที่ติดหาดเลย นะครับ ส่วนของเราก็ พักอยู่หลังไกลสุดนู้นนะครับเป็น หลังชบา นะครับเนี่ยโบกไม้โบกมือกันอยู่ ข้างในนี้มี2ห้องนี่1ห้องแล้วนี่ห้องใหญ่ เดี๋ยวเราคงดูได้เฉพาะห้องใหญ่ โอเค อันนี้ห้องใหญ่ก็จะมี6เตียง นะครับอันนี้ก็ครอบครัวใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำก็กว้างใช้ได้ นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อากาศยามเช้าก็จะสดชื่นหน่อย เดี๋ยวเรามาวิ่ง ออกกำลังกายกันหน่อยดีกว่า เช้าเช้า บรรยากาศดีมาก เนี่ย วิ่งออกกำลังกายแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปดู โขดหินข้างหน้าเนี่ยครับ อากาศดีมาก นะฮะให้ดูบรรยากาศ paichillchill บ้านไกวัลระยองนะครับ อยู่ตรง หาดแม่พิมพ์นะครับ อยู่บริเวณหาดแม่พิมพ์นะครับ ก็เป็นบ้านเป็นหลังๆนะครับสำหรับครอบครัวหลังละประมาณสัก 9-10 คนนะครับ ก็ จะแบ่งออกเป็น 3 ห้องนอน นะครับสำหรับเราอยู่ที่ บ้านไกวัลชบานะครับ ก็อยู่ ที่ไกวัลเนี่ยก็จะอยู่ติดทะเลเลยนะครับ เดินออกมาก็จะถึงทะเลเลย นะครับ เป็นหาดที่ ส่วนตัวนะครับ มี คนไม่เยอะนะครับ เราก็มาทำกิจกรรมพาเด็กๆมา เล่นน้ำนะครับ เล่นทราย ฮะ
เสร็จกางเกง
เพียงทำไม
ปูมันเข้าเว้ย
ไหนไม่มีอะไรเข้าหรอ อะไรเข้า
ปู
ปูเข้าเก่ง
ใช่ปูเข้าเอง
ไหนดูดิ ไหนดูดิ
ถ้าปูไม่มีหนูใส่ชุดเดิม
ไหน
ถ้าปูไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มีปู
แต่หนูว่าต้องใส่กางเกงหน่อย
ในช่วงเมื่อวานนี้ก็แวะกิน ข้าวที่ร้านน้องนุช นะครับ อาหารทะเล นะก็อยู่ตรง หาดแม่พิมพ์นะครับ ก็อาหารก็ค่อนข้างอร่อยนะครับตกเย็นเราก็ทำกิจกรรมนะครับ มีที่นั่งภายในบริเวณบ้าน แล้วก็ เย็นๆหน่อยเราก็มา นั่งกินที่ริมหาด ได้นะครับ ก็บรรยากาศก็ ดีเลยทีเดียวนะครับ ครับผมก็ใครที่สนใจจะมาเที่ยวก็ลองติดต่อมาที่ บ้านไกวัล ได้นะครับ ก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อยู่ที่หาดแม่พิมพ์นี่เองนะครับ เฮ้ยเลย ถึงแล้ว ป่าตัง @ระยองคาเฟ่เดี๋ยวเราแวะ ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งในป่าลึกลับ นะ เข้าไปด้านใน
เอาคาปูเย็น
แม่
รสสับได้ไหมคะ
ร้านเล็ก
ปลาเผาปลาเผา
เพิ่มหวานมัน
ๆครับสำหรับป่าตัง @ระยอง คาเฟ่เนี่ย ก็ อยู่ค่อนข้างลึกนะครับอยู่ใน วิ่งเข้ามาตาม GPS นะครับก็เป็นร้านกาแฟที่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็พวกที่เป็นตามสั่ง นะครับ ข้างภายในร้านเนี่ยก็ตกแต่งด้วยของเก่าแล้วก็มีมุมให้นั่งนะครับคลาสสิกคลาสสิก สวยๆนะครับแล้วก็ ด้านนอกร้านเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะมีที่นั่งสองฝั่งนะครับก็ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับหลังร้านก็จะมีที่นั่ง อีก ทั้งสองฝั่งเลยนะครับส่วน ด้านหลังนะครับจะมีทางเดินยื่นเข้ามา เป็น สวนมะพร้าวนะครับเพื่อให้เรามานั่งแล้วก็ถ่ายรูปนะครับมีบันไดขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนได้ นะครับ โอเคครับใครชื่นชอบในแนวกาแฟ แนวร้านกาแฟที่คลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับชิลๆหน่อย นะบรรยากาศดีๆก็ที่นี่ก็มากันได้นะครับ ป่า ตัง @ระยอง คาเฟ่ครับ เราลองเดินขึ้นไปดู โอ้โห สวยเลย เป็นป่ามะพร้าวนะครับ นี่ครับ paichillchill เรียบร้อยครับอันนี้เป็นชาเขียว ชาเขียวใส่กัญชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใส่ปั่นลงไปในนั้น
โอ้ใส่ปั่นลงไปเลยนะครับ
มันร้องอ้าวมันหันมาดูแก้วแล้วมันก็ร้องอ้าวแต่มาเห็นตั้งแต่ที่มันอยู่ในแก้ว เดินไปตอนร้านมันคือที่แบบ
มันก็เหมือนชาเขียวอ่ะ
ถึงกับหน้าสั่นเลยอะ
<laughs>
ทำให้เจริญอาหาร
รับรองเจริญอาหารแน่วันนี้ ร้านอาหารชาวไร่ วังจันทร์ ครับ ไปชมบรรยากาศภายในร้านกันครับ ตรงนี้จะเป็นมุมกาแฟ บรรยากาศ ร้านค่อนข้างโอเคเลยครับ
จานของข้าว
ต้มยำ นี่ต้มยำสลัด
ไปสิ ลองนิดนึงวางหน้านิดนึง
หันไปถามแอน
โอ้ร่มรื่น ก็ร่มรื่นดีครับโอ้โหบรรยากาศเหมือนร้านกาแฟเลย นะ นี่เป็นร้านอาหารนะครับ ปัสสาวะชาย ห้องน้ำสะอาด แม่ ยืนฉี่ไปแล้วก็อ่านนี้ไปนะครับวันไหนที่ท้อให้บอกกับตัวเอง ว่าเราห่างจากจุดเริ่มต้นมาไกลแล้วมาไกลเกินกว่าจะ ยอมแพ้ แล้วกำลังใจจะมาเอง ชีวิตไม่มีคำว่าสายเกินไป เพียงแค่เราตื่นเช้าหน่อย อันนี้ก็ความสำเร็จไม่ใช่แค่คนช่างฝันแต่เป็นคนขยันที่ฝันแล้วลงมือทำ ความจนไม่ใช่พันธุกรรมคนขยันไม่มีวันจน เป็นคำ ที่ สร้างแรงบันดาลใจเป็นอย่างมากนะครับ นี่นะครับที่ ปัสสาวะชายโอ้ร่มรื่นจริงๆนะฮะเหมือนคาเฟ่เลยเข้ามาแล้ว มีที่สูบบุหรี่ด้วย โอ้โหกว้างมากตรงนี้ สำหรับจัดทำกิจกรรมได้เลยนะเนี่ย นะ สวยจริง น่าร่มรื่นเลยตอนแรกเข้ามาก็คิดว่าไม่มีอะไร ก็ถ่ายรูป เก็บไปฝาก เพื่อนๆที่เข้ามาชม ไปชิวๆ จะบอกว่าร้านที่นี่ตอนแรกเข้ามาก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นร้านที่ดูน่าร่มรื่นคิดว่าเป็นร้านธรรมดานะครับแต่พอเข้ามาแล้วข้างในเนี่ย โอ้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับ เต็มไปด้วย ต้นไม้นะครับ จัดสวนได้ออกมาได้ร่มรื่นเลยทีเดียว นะค่อนข้างที่จะ ดู บรรยากาศ น่านั่ง กินข้าวนะครับนั่งจิบกาแฟ นะเป็นร้าน ชาวไร่นะครับที่อำเภอวังจันทร์ นะ ก็ใครที่สนใจก็แวะมาทานข้าวกันได้นะครับ นะที่นี่ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิป นะครับในการไปชิวๆกับพวกเรานะครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องไปชิวๆด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ